การหารเศษส่วนและจำนวนคละ การหารเศษส่วนและจำนวนคละ วันนี้มาดูตัวอย่างกันนะคะ พิจารณา หนึ่งเศษสามส่วนห้าหารหกจะได้ว่า หนึ่งเศษสามส่วนห้าหารหก เราจะทำจำนวนคละตัวนี้ให้อยู่ในรูปอะไรคะ เศษเกินก่อนนะคะ หนึ่งเศษสามส่วนห้า ทำให้อยู่ในรูปเศษเกินก็จะได้ เศษแปดส่วนห้า เครื่องหมายหารเหมือนเดิมค่ะ จำนวนนับหก จะเขียนในรูปเศษส่วนได้ก็คือ เศษหกส่วนหนึ่งค่ะ ขั้นต่อมานะคะ เศษแปดส่วนห้าเหมือนเดิมค่ะ เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายอะไรเอ่ย คูณค่ะ จากเศษหกส่วนหนึ่งก็กลับ เป็นเศษหนึ่งส่วนหกนะคะ ขั้นต่อมา เราจะ ตัดเศษตัดส่วนให้กันนะคะ นำสองไปตัด เศษแปดและส่วนหกค่ะ สองตัดแปดก็คือเท่าไหร่เอ่ย สี่ หก ตัดด้วยสองเหลือสามค่ะ แล้วนำไปคูณเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะคะ สี่คูณหนึ่งได้สี่ ห้าคูณสามได้สิบห้า ดังนั้น หนึ่งเศษสามส่วนห้าหารหก จะได้เท่ากับ เศษสี่ส่วนสิบห้าค่ะ การหารจำนวนคละให้เขียนจำนวนคละในรูปเศษ เกินก่อนนะคะ แล้วจึงนำมาหาผลหารทุกครั้งนะคะ ต่อมาค่ะ การหารเศษส่วนและจำนวนคละข้อต่อไปนะคะ หกหาร หนึ่งเศษสองส่วนห้า หกเป็นจำนวนนับถูกไหมคะ หารด้วยหนึ่งเศษสองส่วนห้า คุณครูบอกแล้วใช่ไหมคะ จำนวนคละต้องทำให้อยู่ในรูปอะไรเอ่ย เศษเกินค่ะ เท่ากับหก หารเครื่องหมายหารเหมือนเดิมค่ะ หนึ่งเศษสองส่วนห้า ทำให้อยู่ในรูปเศษเกินก็จะได้เศษเจ็ดส่วนห้าค่ะ ขั้นต่อมาค่ะ นำหกเขียนลงมาค่ะ เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณกับเศษกับส่วนนะคะ กับเศษเจ็ดส่วนห้าเป็นเศษห้าส่วนเจ็ดค่ะ เศษคูณเศษส่วนยังคงเดิมนะคะ เศษคูณเศษก็คือหกคูณห้าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย สามสิบนะคะ แล้วก็ส่วนด้วยอะไรเอ่ย เจ็ดค่ะ ตอนนี้สามสิบส่วนเจ็ดอยู่ในรูปเศษอะไรคะ เศษเกิน ต้องทำเศษเกินให้อยู่ในรูปอะไรคะ จำนวนคะค่ะ ก็จะได้สี่เศษสองส่วนเจ็ด นะคะ ตัวอย่างข้อต่อไปค่ะ พิจารณา สาม เศษหนึ่งส่วนสอง หาร สอง เศษสามส่วนสี่ เด็กๆคะ ต้องทำจำนวนคละทั้งสองจำนวนให้อยู่ในรูปเศษเกิน สาม เศษหนึ่งส่วนสอง ทำให้อยู่ในรูปเศษเกินก็จะได้เศษเจ็ดส่วนสองค่ะ ต่อมา สอง เศษสามส่วนสี่ ทำให้อยู่ในรูปเศษเกินก็จะได้เศษสิบเอ็ดส่วนสี่นะคะ ขั้นต่อมานำเศษเจ็ดส่วนสองเขียนลงมาค่ะ เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณ กลับเศษและส่วน กลับเศษและส่วนของเศษสิบเอ็ดส่วนสี่เป็น เศษสี่ส่วนสิบเอ็ดค่ะ ต่อมาจับคู่กันคูณเลยค่ะ เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะคะ เศษคูณเศษก็คือเจ็ดคูณสี่ส่วนคูณส่วนก็คือสองคูณสิบเอ็ด ต่อมา เศษคูณเศษเจ็ดคูณสี่ได้เท่าไหร่คะ ยี่สิบแปดนะคะ ต่อมาค่ะ ส่วนคูณส่วนได้เท่าไหร่เอ่ย สองคูณสิบเอ็ด ได้ยี่สิบสองนะคะ ต่อมาค่ะ เศษยี่สิบแปดส่วนยี่สิบสองสามารถทำให้อยู่ในรูปเศษส่วนอย่างต่ำได้ไหม ได้ค่ะ โดยนำอะไรเอ่ย สองไปหารทั้งเศษและส่วน สอง หารอะไรได้ยี่สิบแปด หรือสองคูณอะไรได้ยี่สิบแปด สองคูณ สิบสี่ได้ได้ยี่สิบแปดใช่ไหมคะ สองคูณอะไรยี่สิบสอง สองคูณ สิบเอ็ดนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ เศษสิบสี่ส่วนสิบเอ็ดอยู่ในรูปเศษเกิน สามารถทำเศษเกินให้อยู่ในรูปอะไรคะจำนวนคละค่ะ ก็คือหนึ่งเศษสามส่วนสิบเอ็ดนั่นเองนะคะ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้คืออะไรคะ หนึ่งเศษสามส่วนสิบเอ็ดนั่นเองค่ะ